สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครูอภินันท์มาพบกับท่านเช่นเคยนะครับ ในการสอนหนังสือ New Say Hello to นะครับในหน้าที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผมคำสั่งนะครับบอกว่านะครับ เดี๋ยวมีตัวอักษรทับอยู่นิดหนึ่งก็เลื่อนตัวอักษรขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับนะ Draw ให้วาดนะครับ and และ write ให้เขียนนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ จงวาดและเขียนก็ว่าเขียนในที่นี้คือเขียนรายละเอียดนะครับนะ ก็คำสั่งย่อยอีก draw picture ก็แปลว่าวาดภาพ of your family of แปลว่าของครอบครัวของคุณ วาดภาพครอบครัวของคุณนะครับ and และนะครับและ write ให้เขียน about เกี่ยวกับ it มัน มันในที่นี้ก็คือภาพนะครับนะ คุณครูก็เลยบอกว่าจงวาดภาพครอบครัวของคุณและเขียนเกี่ยวกับภาพนั้น ก็คือเขียนอธิบายนะครับ เกี่ยวกับภาพนั้น คุณครูก็ก๊อปภาพมาอย่างนี้นะครับนะ มีผู้ชายมีผู้หญิงก็คือพ่อและแม่แล้วก็มีลูกสองคนนะครับ ลูกคนโตเป็นผู้หญิง ลูกคนเล็กเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยมาเขียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษให้ว่านะครับ This is my family. There are four people in my family. My father is a teacher. He is handsome. My mother is a housewife. She is pretty. And my older sister Lisa, ten. And me, I am eight years old. นะครับ มาแปลให้นะครับ นี่คือประโยคที่คุณครูอภินันท์แต่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นลูกๆที่มาดูคลิปของครูอภินันท์ก็นำไปเลียนแบบได้นะครับนะ This is my family. This is แปลว่านี้คือ my family ครอบครัวของฉันนะครับ นี่คือครอบครัวของฉันนะครับ There are แปลว่ามีนะครับ four people ก็คือสมาชิก สี่ คน in my family ในครอบครัวของฉัน มีสมาชิก สี่ คนในครอบครัวของฉัน My father is a teacher. คุณพ่อท่านเป็นคุณครูนะครับ คุณพ่อเป็นคุณครู He is handsome นะครับ ท่านหล่อมากๆ My mother is a housewife. Housewife นะครับ แปลว่าแม่บ้านนะครับ คุณแม่ของฉันเป็นแม่บ้านนะครับ She is pretty หล่อนสวยหรือว่าท่านสวยนะครับ And my older sister Lisa ten และพี่สาวนะครับ older sister เนี่ย พี่สาวชื่อว่าลิซ่าอายุ สิบ ขวบนะครับ อยู่ๆ ten เขียนหมายเลข สิบ ขึ้นมาอย่างนี้คืออายุ สิบ ขวบ เพราะสูงกว่าฉันนะครับ ก็เป็นพี่สาว and me และตัวฉันเองนะครับนะ I am eight years old ในเมื่อพี่สาว สิบ ขวบ ฉันเป็นน้องชาย ฉันก็ต้องอายุอ่อนกว่าอย่างน้อย สอง ปีนะครับ eight years old ฉันอายุ แปด ขวบ นี่คือประโยคตัวอย่างที่คุณครูเขียนนะครับ อธิบายเกี่ยวกับภาพ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็วาดภาพนะครับนะตามคำสั่งนะครับนะครับ ก็บอกให้วาดภาพครอบครัวของนักเรียนเองนะ แล้วก็ให้เขียนคำอธิบายลงไป นักเรียนวาดภาพออกมาแล้วนะครับ มีพี่น้องกี่คน ถ้ามีนักเรียนคนเดียวก็วาดตัวนักเรียนคนเดียวนะครับ กับพ่อแม่นะ ไม่ใช่วาดนักเรียนคนเดียว วาดพ่อแม่ด้วย แล้วก็บอกว่า this is my family นะครับ there are มีกี่คนก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่างน้อยก็ สาม คนแล้วนะครับ คือพ่อแม่แล้วก็ตัวนักเรียน อย่างน้อยก็ สาม คนขึ้นไปนะครับ ถ้า ห้า คนก็ five people in my family. My father is a doctor นะครับ คุณพ่อเป็นคุณหมอ หรือ my father is a farmer นะครับ คุณพ่อเป็นชาวนา นะครับ He is handsome ก็เขียนเป็น he อ่า แล้วแต่นักเรียนจะอธิบายนะครับ ตรงนี้คือเป็นประโยคตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์เขียนเสริมเข้ามาให้ อาจจะเป็น he is smart หรือว่า he is wise หรือว่า he is tall นะครับ ท่านตัวสูงอะไรก็ว่าไปนะลูกนะ แล้วแต่นักเรียนจะเขียน My mother is a housewife นะครับ เป็นแม่บ้าน นักเรียนก็อาจจะเขียนว่า my mother is a nurse เอ่อ a nurse ตัวทีครับ เป็นนางพยาบาล หรือ is a teacher หรือ is a อะไรดีนะครับ hairdresser นะครับ เป็น ช่างเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับนะ เป็นช่างทำผมนะครับ hairdresser นะครับ อะไรแล้วแต่อาชีพนะครับ She is pretty หล่อนสวย หรือ she is beautiful นะครับ หรือ my mother is very beautiful คุณแม่ของฉันสวยมาก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูเปรียบเทียบให้ฟังนะครับนะ โอเค เป็นอันว่าหน้า สี่สิบห้า ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.